ในจดหมายเปโตรนั้นท่าน อัครทูตเปโตรได้กล่าวว่า ผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์ เขาจะเป็น ประชาชาติประชากรของพระเจ้าเขาจะเป็นปุโรหิต เขาจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เราพบความจริงใน พระวจนะในพระคริสตธรรมคัมภีร์ คือคริสเตียน คือผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า พระเจ้ามีน้ำพระทัย ที่จะ ใช้เขา ใน สถานภาพคือผู้รับใช้ของพระเจ้า อาเมน ในจดหมายฮีบรู ผู้ที่เขียนจดหมายพระธรรมฮีบรู รับบี ศาสนาจารย์ ที่มีความรู้ ใน พระคริสตธรรมคัมภีร์หลักคำสอนเชื่อว่าเป็นเปาโลอัครทูต ที่เขียน พระธรรมฮีบรู ในพระธรรมฮีบรูบทที่6ท่านได้รับการดลใจจากผู้ยานบริสุทธิ์ แล้วท่านผู้เขียนฮีบรูก็บอกว่า ให้เราผ่านหลักเบื้องต้น พี่น้อง โตได้แล้ว นี่เป็นคำพูด ที่ออกมาจาก หัวใจของพระเจ้า โดยการทรงนำพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเจ้ากำลังทำงาน สำหรับบางคน ที่เขาถวายชีวิตทั้งหมดให้เป็นเครื่องบูชาที่มีชีวิต โรมบทที่12ข้อ1ข้อ2พระเจ้าจะใช้เขา อาเมน สรรเสริญพระเจ้าพระเจ้าไม่บังคับ พระเจ้าไม่ได้บังคับผู้หนึ่งผู้ใด สรรเสริญพระเจ้า ย่าสายฝนมานมัสการพระเจ้าด้วยหัวใจ ไม่มีใครบังคับ พี่ปราณีมานมัสการพระเจ้าด้วยความปรารถนา ไม่มีใครสั่ง อาเมน เพราะฉะนั้นเราจะเห็นความจริง พระธรรมยอห์น พระธรรมยอห์นบทที่14บทที่16คำตรัสของพระเยซูคริสต์ตรัสว่าไงครับ ผู้ที่รักเราเป็นคำพูดของพระเยซูคริสต์นะครับ ผู้ที่รักเราผู้นั้นจะประพฤติตามพระบัญญัติ คือคำตรัส ของเรา และเราจะรักเขา พระบิดาก็จะทรงรักเขาด้วย อาเมน ในวิวรณ์บทที่3ข้อ8ข้อ9ข้อ10ข้อ10พระวจนะคำของพระเจ้า ได้เปิดเผยบอกกับคริสตจักรฟิลาเดลเฟีย พระเจ้าพระองค์ทรงพอพระทัย ประชากรของพระเจ้าที่คริสตจักรฟิลาเดลเฟีย เพราะว่าเขาบากบั่น เขาดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อในพระเจ้า เขามีความทุกข์ยากโลกนี้อะไรต่างๆมีเหตุการณ์มากมาย แต่เขาสัตย์ซื่อกับ พระเยซูคริสต์เจ้า ในพระธรรมตอนนี้ข้อนี้พระเจ้าสัญญากับ คริสเตียนผู้เชื่อฟิลาเดลเฟีย ว่าพระเจ้าจะปกป้องรักษาเขา แม้ว่าโลกทั้งโลก จะมี เรื่องที่เลวร้าย และข้อพระคัมภีร์นี้ตรงกับ สภาพของโลกนี้ ในยุคสมัยของเราด้วย พระเจ้าต้องการให้คริสตจักรบริสุทธิ์ ท่านและข้าพเจ้าต้องมีชีวิตที่บริสุทธิ์ และในเวลาเดียวกัน เราก็ต้อง ที่จะรู้เท่าทัน การล่อลวงของศัตรู ที่พยายามยกตนข่มท่าน ฉันเป็นคริสเตียนที่ชอบธรรมสูงกว่าเธอ เธอไม่ค่อยมาโบสถ์ฉันมาโบสถ์ ซาตานพยายามที่จะให้คนของพระเจ้าในคริสตจักร บาดหมาง แล้วก็ขัดแย้งกัน ใน จดหมายซึ่งผู้รับใช้พระเจ้าได้รับการดลใจจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่เขียนไปเตือนสอนคริสตจักร ทั้งท่านเปาโล อัครทูต ทั้งท่านยอห์นอัครสาวก พระวจนะคำจดหมายที่เขียนไว้นั้นคือให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ในพระกายของพระเยซูคริสต์ ท่านและข้าพเจ้าต้องเป็นเนื้อเดียวกันในพระกายของพระเยซูคริสต์ หัวใจของผม แม้ว่าจะรู้สึก ในด้านลบ รู้สึก ไม่ใช่ชื่นชมยินดี ที่เห็นคนเชื่อนั้น ออกไปจากสามัคคีธรรมในกลุ่มคริสตจักรบ้านเปตรา แต่ก็อย่างน้อยก็อธิษฐานขอพระเจ้าทรงช่วยเขา เพื่อเขาจะไปในคริสตจักรของพระองค์ ที่เขาจะไม่ ขาดสามัคคีธรรม แต่ให้เขาไปคริสตจักรคริสตจักรใดคริสตจักรหนึ่ง เราพบความจริงว่า มารซาตานผีร้ายนั้น พยายามทำงานอย่างหนัก ผมไปพบเจอคลิป เกี่ยวกับ คำสอนความรู้ ใน YouTube คลิปที่สอนที่บอก เขาใช้ชื่อเพจว่า จงตื่นรู้ ผมฟังไป ผมอยากจะรู้ว่าเนื้อหาคำสอนนั้นเป็นยังไงผมฟังไปประมาณเกือบ10คลิป คลิปหนึ่งประมาณ ยาวที่สุดก็ชั่วโมงกว่าเกือบ2ชั่วโมง อย่างสั้นก็ ประมาณ30กว่านาที40กว่านาที คำสอนทั้งหมดเป็นเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์ต่างดาวพี่น้อง ที่เขาพูดถึงมิติที่5เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยที่เราอยู่ในโลกเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย ในโลกเนี่ย สังคมโลกเนี่ยเป็นมิติที่3มิติที่4มิติที่5และคำสอนของเขาการเผยแพร่ของเขา คำสอนก็คือ เป็นความชาญฉลาดในถ้อยคำในคำสอน เขาไม่เรียกพระเจ้า พระเจ้าที่เราเคารพพระเจ้าที่เราเชื่อพระเจ้าที่เราศรัทธาพระเจ้าที่เราถวายชีวิตติดตามพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้าเขาเอ่ยพระนามพระเยซูด้วยครับ เขาเอ่ยว่าพระเยซูคริสต์เจ้านี่ ได้เสด็จเข้ามาประสูติบังเกิดในโลกนี้เพื่อเป็น ผู้ช่วยโลก เพื่อมาเตือนและช่วยมนุษยชาติในโลกนี้ เขาพูดว่าพระพุทธเจ้ามาเพื่อช่วยมนุษยชาติทั้งโลกนี้ เขาได้พูดเรื่องนี้เขาพูดแค่นี้แค่นั้นเกี่ยวกับพระเยซูแต่คำสอนทั้งหมดเป็นคำสอนของต่างดาวคำสอนของอวกาศ เขาบอกว่าเราต้อง ที่จะเปลี่ยนไปเป็นมิติที่ห้า มิติที่ห้าที่เป็นเหมือนกับมนุษย์ต่างดาว ที่เหมือนกับมีชีวิตคล้ายๆกับชีวิตนิรันดร์นี่ผมพูดเองนะจากที่ผมเข้าใจ อาจารย์เปาโลบอกว่าไงครับ ไม่มีข่าวประเสริฐอื่น ข่าวประเสริฐอย่างเดียวคือข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน